Smart Edge PoE Switch จากทาง QNAP ตัวนี้ น่าจะตอบโจทย์เรื่องระบบ Network ของหลาย ๆ คน ทำไมผมถึงบอกว่าเจ้าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คน เพราะว่าแน่นอนครับว่าทุกวันนี้ไม่ว่าบ้านคุณจะเป็นบ้านขนาดใหญ่ องค์กรขนาดเล็กขนาดกลาง น่าจะมีระบบ Network พื้นฐาน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด เราเตอร์นะครับ หรือว่า Wireless Access Point Controller L2 Switch PoE หรือว่าจะเป็นการทำ Virtual Machine ทั้งหมดที่ผมพูดมาตรงนี้เนี่ยองค์กรขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยมีกันอยู่แล้วนะครับใช้งาน และมันจะดีกว่าไหม ถ้าเรารวมทุกอย่างมาอยู่บนเครื่องเครื่องเดียวกันเลยนะครับ ทาง QNAP ก็ได้ผลิตตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือตัว QGD 1600P ตัวนี้นี่เองนะครับ ก็จะเป็น PoE Switch ทุกพอร์ตเลย แล้วก็ CPU ของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น J4115 นะครับ RAM มีมาให้ถึง8 กิกด้วยกัน ประสิทธิภาพและการใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัว LCD แสดงสถานะของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ manage ตัวเครื่องได้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งรหัสหรือว่าสั่ง reboot หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเลือกจากตรงนี้ ถัดไปนะครับก็จะเป็นช่อง HDMI แล้วก็ USB 3.0 USB 2.0 2 ช่อง แล้วก็เป็น Port Host Interface ถัดมานะครับตรงนี้ 4 ช่อง ช่อง 1 ช่อง 4 ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยี PoE++ หรือว่า 802.3 BT นะครับ ซึ่งรองรับการจ่ายไฟถึง 60 วัตต์ด้วยกัน ถัดมานะครับช่อง 6 ถึงช่อง 16 ตรงนี้นะครับ ก็รองรับ 802.3 AF-AT ทั้งหมดนะครับสำหรับ PoE แต่ว่าช่อง 15 16 นะครับ ก็จะเป็น Combo Port นะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณจะไปใช้ตัว SFP Port หรือไม่นะครับ ถัดไปก็จะเป็น Reset Switch นะฮะ ก็จะมีการ reset ทั้งสวิตช์หรือว่าจะเป็น Reset Host นะครับ เลือกเอาในกรณีที่สวิตช์มีปัญหาก็ reset แค่สวิตช์อย่างเดียว ถัดไปก็จะเป็นไฟแดงสถานะของตัวเครื่องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์หรือว่าพัดลม หรือว่า Information ของตัวเครื่องต่างๆ ในกรณีที่ Connect VJ Bot ไม่ได้มันก็จะโชว์สถานะตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่ม Power on Off ครับ พอร์ตทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็น L2 สามารถ manage ได้ไม่ว่าจะเป็นvirtual switch หรือว่าจะเป็น run เป็น physical switch ก็ได้นะครับ ตัวนี้รองรับการจ่ายไฟ PoE สูงสุดอยู่ที่ 370 วัตต์นะครับ รวมทั้งหมดทุกช่อง สามารถทำ schedule เปิดปิดตามที่เรากำหนดเวลาได้นะครับ เปิดฝาเครื่องมาดูกันนะครับ เริ่มจากทางขวามือเลยเนี่ยก็จะเป็น power supply นะครับ power supply ตัวนี้ให้มาตัวเดียวนะครับ ไม่มี redundant สเปคของเขาเนี่ยจ่ายไฟอยู่ที่ 418 วัตต์นะครับ โดยที่ PoE เนี่ยใช้ไปแล้ว 370 นะครับ ที่เหลือ 40 กว่าวัตต์เนี่ยก็จะเป็นการเลี้ยง system ของเขานะฮะ แรมที่ให้มาจะเป็นแรมของ ADATA นะครับ ให้มา8 กิกนะครับ แถวละ 4 4 นะฮะ ด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อ USB 3.0 อีก 1 ช่องนะฮะ ทางด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นตัว SSD นะครับ SSD ที่ให้มาก็จะเป็น SSD 240 กิกขนาด 2 ลูกด้วยกัน ข้างๆ ก็จะมีตัวพัดลมมาให้ 1 ตัวนะครับสำหรับเป่าความร้อน ด้านข้างนะครับก็สามารถเสียบ PCI X2 ได้ 2 ช่องด้วยกัน ตัวนี้ก็แล้วแต่เราเลือกเอาไปใช้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียบการ์ด wireless หรือว่าจะเป็นเสียบการ์ด 10 กิกสำหรับทำ VGA board ในกรณีที่ต้องการ speed ที่สูงๆมากขึ้น หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตัว CPU แล้วก็ heatsink พัดลมตัวนี้เนี่ยมันจะเพียงพอต่อการระบายความร้อนหรือไม่นะครับ จากที่ผมทดสอบดูนะครับ ใช้สักพักใหญ่ ๆ เลยนะครับ หลายชั่วโมงอยู่ แล้วก็ลอง ปิดเครื่องแล้วลองเปิดฝามาจับดูนะครับ ก็แค่อุ่นๆเท่านั้นนะครับ ไม่ถึงกับร้อนอะไรนะครับ แต่ว่าผมทดสอบอยู่ในห้องแอร์ที่อุณหภูมิ 25 องศานะครับ ผมเปิดแอร์ตลอด ในกรณีที่คุณซื้อไปแล้วไปใช้ในที่ที่ไม่มีแอร์นะครับ ก็สามารถติดพัดลมเพิ่มได้นะครับ เพราะว่ามีพอร์ตเชื่อมต่อรอไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับพัดลม Airflow ตัวนี้ก็จะวิ่งจากทางด้านขวาแล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับรูอากาศวิ่งเข้ามา ทางนี้ก็มันจะทำให้ดีขึ้นนะครับ ถ้าลมเข้ามาตรงนี้แล้วก็วิ่งผ่าน CPU ผ่านแรมออกไป แล้วก็ดูดออกทางด้านหลังเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะดีกว่านะครับ ในกรณีที่คุณไม่สบายใจ แต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าตัวที่ขายจริงอาจจะมีพัดลมด้านหลังเครื่องมาอยู่แล้วก็ได้ครับ เมนูของ LCD ด้านหน้านะครับ มาลองเล่นกัน หัวข้อแรกก็จะเป็น IP address นะครับ ถัดไปจะเป็น Physical Disk Volume System System ตัวนี้เราสามารถเข้าไปดูอุณหภูมิของตัวเครื่องได้นะฮะ ก็ดูรอบพัดลมอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย ถัดไปก็จะเป็นหัวข้อ Shutdown Reboot Password เท่านี้นะครับ ตัว QTS นะครับ ก็หน้าจอจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้งานก็มีแอปพลิเคชันให้ลงมากมายนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ Facebook Firefox เล่นเว็บนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับง่ายๆ ก็ตัวนี้แล้วแต่คนเอาไปประยุกต์การใช้งานเลยนะครับ ว่าจะเอาไปใช้งานทำอะไรนะฮะก็หลักๆเลย ถ้าผมมองแล้วก็น่าจะเอาไปดูกล้องวงจรปิดโดยส่วนมากนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีตัวแอปพลิเคชันกล้องวงจรปิดมาให้อยู่แล้วนะครับ หรือจะเป็นพวกมัลติมีเดียต่างๆ ก็มีมาให้ใช้งาน มาดูกันในหน้า web interface กันบ้างนะครับ เข้ามาถึงเนี่ยก็หน้าจอน่าจะคุ้นเคยกันดีสำหรับคนที่เคยเล่น QNAP CPU อย่างที่พูดไปนะครับเป็น Gen 4115 RAM 8 GB นะครับ แล้วก็เฟิร์มแวร์ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ผมถ่ายวันนี้เลย Storage ก็จะเป็น 240 กิก 2 ลูกนะครับ disk 1 แล้วก็ disk 2 ตามนี้นะฮะ โอเค ไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็น QUNet Switch ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Virtual Switch นะครับ ในการทำไม่ว่าจะเป็น PoE ตั้งเวลา PoE เปิดปิดช่วงเวลาไหนนะครับ หรือว่าจะเป็นการทำ QoS ก็ทุกอย่างทำอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลย อย่างนี้ที่ผมเสียบไปนะครับ ผมจะเสียบพอร์ต PoE ไปที่ห้อง 14 นะครับ จะเห็น status อยู่ว่าเป็นเขียวนะครับ คือใช้งานอยู่ หลักๆเลยนะครับ ก็ในหัวข้อ PoE ตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว Power Configuration นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย PoE Mode เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเป็น PoE หรือว่าเป็น PoE plus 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 นะครับ ก็ลองเลือกกันดูแล้วก็ Priority เนี่ยเลือกได้เลย PoE Schedule นะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้ง Schedule ได้นะครับ ว่าจะเปิดปิดช่วงเวลาไหน เช่นกล้องวงจรปิดนะครับ ในตอนกลางวันเราไม่ต้องการใช้ เราก็สามารถเลือกเวลาเปิดปิดได้นะครับ ตามนี้ VLAN นะครับ แล้วก็ Link Aggregate ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลองทำกันดูเลย ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Virtual Switch นะครับ ตัวนี้ก็ในกรณีที่เราต้องการทำ Virtual Switch มี VM ขึ้นมา ต้องการ map พอร์ตไหนเข้าไปวิ่งพอร์ตไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถมา add ได้จากตรงนี้นะครับ ตอนนี้เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีพวก Help อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถดู Quick Start ได้นะครับ หรือว่าจะดู Help ก็ได้เขาจะบอกว่าแต่ละตัวทำหน้าที่อะไร ก็ไปลองเล่นกันดู ถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ Virtualization นะครับStation ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีตัว VM Marketplace นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดมาลงได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pfSense หรือว่าตัว Amazon อะไรพวกนี้ที่ไปเชื่อมต่อกับพวก S3 Zabbix นะครับสำหรับไปทำ log อะไรอย่างนี้ Monitor ก็ สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งง่ายๆเลย ในหัวข้อของ VM Install นะครับ ตัวนี้ก็ง่ายเช่นกันนะครับ หัวข้อ VM Install เนี่ยมาถึงเนี่ยเขาก็จะมาให้เลือกเลยนะครับ ว่าเราต้องการติดตั้ง OS Router ตัวไหนนะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้สามารถทำเป็น OS Router ได้ก็จะเป็น Router OS pfSense หรือว่า OpenWRT นะครับ ก็เลือกที่เราชอบเลยนะครับ แล้วก็กด next next ไปได้เลยนะครับเขาก็จะมีมาให้เรา map port ว่า พอร์ตนี้จะเป็น จะเอาพอร์ตอะไรเข้าบ้างนะครับ เช่นเราพอร์ต2เราจะเพิ่มขา WAN ขึ้นมา เราก็ตั้งขึ้นมานะครับ พอร์ตนี้จะเป็น LAN มาที่พอร์ต 6 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้แล้วก็กด next ติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องง่ายนะครับสำหรับคนที่เอาไว้ใช้งาน
เจ้าตัว QNAP ตัวนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์สำหรับผมมากๆเลย หรือว่าจะเป็นบริษัท OverclockZone ของเรานะครับก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกัน ถ้าคุณลองคิดสภาพดูนะครับ องค์กรของคุณมีกล้องวงจรปิดสัก 8 ตัวนะครับ ใช้ไป 8 ช่อง อีก 3 ช่องใช้เป็นพวก Access Point นะครับ อีกช่องหนึ่งเป็นขา WAN ที่เป็นเราเตอร์นะฮะแล้วอีกช่องหนึ่งเป็น NAS ก็ยังเหลือช่องให้ใช้งานอยู่อีกนะฮะก็ ราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 28,500 บาท แต่ถ้าคุณคิดดีๆนะครับ คุณประหยัดอะไรไปบ้าง 1 NVR ของคุณเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยแยกออกมาก็ 5,000 บาทนะครับ สวิตช์ layer 2นะครับก็อีกประมาณ 5,000 กว่าบาท แล้วก็ไหนจะเราเตอร์ก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ 4-5,000 นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็รวมทุกอย่างไว้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณสามารถรัน VM ไม่ว่าจะเป็นรันพวก Docker นะครับ Docker สำหรับ Developer เล็กๆ น้อยๆนะครับ ที่ไม่ต้องการรีดประสิทธิภาพของ CPU มากนัก ตัวนี้ก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ อย่างไรวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางบริษัท QNAP ด้วยนะครับ ที่ส่ง product ตัวนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ยังไงวันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ